สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อจุฑารัตน์ พรหมสาขา ณ สกลนคร ชื่อพลอยค่ะ
ค่ะคุณธนชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะค่ะคุณพลอยตอนนี้เรียนอยู่เอ็นอะไรคะ
N2 ค่ะ
ค่ะพลอยปัจจุบันทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่อยากถามถึงความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ค่ะก็อาจารย์ก็ทุ่มเทในการสอนมากค่ะแล้วก็ รู้ศัพท์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อมูลแน่น ค่ะ ก็ ดูตั้งใจสอนค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีการบ้านเยอะแยะเลยนัดสอนเสริมนัดสอนวันหยุด อันนี้ คุณพลอยรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมคะ
ก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าก็ เห็นความตั้งใจของอาจารย์ก็รู้สึกดีค่ะ ค่ะ
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณพลอยคะ
บรรยากาศก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆน่ารักดีก็แต่ทุกคนก็เก่งค่ะ เก่งมากๆค่ะ
คุณพลอยอยากจะฝากบอกอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ค่ะก็ ให้ ก็ <laughs> อาจารย์ก็น่ารักใจดีค่ะแล้วก็สอนเก่งแล้วก็ มีความเป็นกันเองอะค่ะเป็นอาจารย์ที่รู้สึกว่า อยากจะมีอะไรก็กล้าปรึกษากล้าถามค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพลอย
ค่ะ